มีข่าวลือนะคะมาจากฟากฝั่งจีนค่ะว่าแม้ลิซ่า blackpink นะคะจะไปจีนไม่ได้นะคะในรอบชิงชนะเลิศของรายการ Youth with You Season สาม ค่ะ แต่ถึงแบบนั้นก็ตามนะคะทางรายการค่ะก็พยายามนะคะที่จะให้ลิซ่าค่ะได้แชร์ stage ร่วมกันกับช่ายสวี่คุนนะคะ เพราะว่าทั้งคู่ค่ะก็เคยร่วมงานกันเนาะเป็น mentor ด้วยกันนะคะในรายการ Youth with You Season สอง ด้วยกันค่ะ โดยนะคะเขาบอกว่าน่าจะเป็นการผ่านทางลิงก์วิดีโอนะคะ ซึ่งเห็นเขาว่าถ้าลือมาจากแอคนี้เนี่ยสามารถเชื่อถือได้นะคะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวค่ะ งั้นก็คงจะต้องมารอดูกันต่อไปนะคะ แต่ส่วนตัวก็คิดว่าเทคโนโลยีก็น่าจะช่วยได้นะ ถ้าวางแผนดีๆนะคะ ไว้แต่เนิ่นๆค่ะ แต่ที่แน่ๆค่ะ อันนี้แอดว่าเซอร์ไพรส์กว่านะคะ นั่นก็คือค่ะช่ายสวี่คุนค่ะ ก็กำลังจะได้เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ให้กับ Pepsi ค่ะ เหมือนกับ blackpink เลยนะ แล้วก็มีกระป๋องนะคะออกมาแบบเดียวกันด้วยค่ะ เห็นแล้วเนี่ยต้องบอกว่าร้องว้าวเลยนะ มันเป็นเอ่อ Pepsi นะคะ รุ่น No Sugar เหมือนกันค่ะ เป็นกระป๋องดำอะนะ ซึ่งตอนนี้ค่ะเห็นเขาว่ารอการประกาศอย่างเป็นทางการอยู่นะคะ แต่ก็เห็นบางที่ค่ะมีป้ายแบบนี้นะคะไปตั้งแล้วนะคะ บูธก็ไปตั้งแล้วนะคะ และบางที่ก็มีการเริ่มวางขายแล้วตามห้างด้วยเหมือนกันค่ะ เอแบบนี้คงไม่ต้องลือแล้วละมั้ง อันนี้น่าจะจริงนะ แต่รอเขาประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นค่ะ ซึ่งคิดว่าแม่จีนค่ะน่าจะถูกใจมากๆเลยนะ จะได้สะสมกระป๋องนะคะ นอกจากของแบบสาวๆแบล็คพิงค์แล้วนะ ก็จะได้สะสมของช่ายสวี่คุนไปด้วยค่ะ เพราะแอดจำได้เหมือนกันนะคะ ช่วงนั้นค่ะที่มีกระป๋องของน้องลิซ่าออกมานะคะ ที่เมืองไทยเนี่ยออกมาแล้ว แล้วที่เมืองจีนเขาก็ตามหาอยากจะได้ด้วยเหมือนกันค่ะ ซึ่งทางซูเปอร์ของเขาก็ไปจัดนะคะ เป็นอย่างนี้เลยค่ะเอ่อเป็นกระป๋องลายของน้องลิซ่าเนี่ยเต็มบูธเลยนะ แล้วก็แม่จีนเขาก็ถ่ายคลิปมาค่ะ ประมาณว่าเอ้ยเขาไปเดินตามหาแล้วพอเจอเขาก็ดีใจมากแล้วก็สะสมกันเลยทีเดียวนะคะ งานนี้ค่ะก็มีของช่ายสวี่คุนนะคะ เป็นกระป๋องดำเหมือนกันนะคะ มาให้สะสมด้วยเหมือนกันนะคะอ่ะแอดก็มาอัปเดตข่าวสารละกันค่ะ เพราะตอนนี้เขามีข่าวลือค่ะว่าน้องลิซ่ากับช่ายสวี่คุนเนี่ยจะได้ขึ้น stage โชว์ด้วยกันนะคะ ผ่านทางวิดีโอเนี่ยแหละค่ะ ก็มาอัปเดตข่าวสารกันค่ะ ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า